สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บันทึกพิศวง ซาวาจิริ เอริกะ อาจจะเป็นชื่อที่หลายคนไม่คุ้นเคยนัก แต่ถ้าพูดถึงละครที่เธอแสดง หลายคนอาจจะร้องอ๋อทันที ว่าเป็นเธอคนนี้นี่เอง เธอคืออายะ นางเอกจากเรื่องบันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร ที่ทำให้คนดูร้องไห้กันมาแล้วนับไม่ถ้วน คงไม่มีใครคาดคิดว่า สาวสวยผู้มีภาพลักษณ์สดใสขนาดนี้ ในชีวิตจริง กลับมีเรื่องที่ทำให้ตกใจหลายอย่าง เธอเคยทำหน้านิ่งในงานแถลงข่าว แต่งงานกับนักเขียนบทที่อายุมากกว่าเธอถึง ยี่สิบ ปี ทำสัญญาแต่งงานสุดประหลาด มีประวัติใช้สารเสพติดนานถึง สิบ ปี จนต้องเข้าคุก และยังถูกโหวตให้เป็นดาราหญิงที่คนญี่ปุ่นเกลียดที่สุดเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วย ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่ความสนใจของสาธารณชนที่มีต่อเธอก็ยังไม่ลดลง บางคนถึงกับอุทานเมื่อเห็นภาพที่นักข่าวแอบถ่ายได้ว่า ใช้สารเสพติดมานานถึง สิบ ปี แต่ทำไมตอนอายุ สามสิบแปด เธอยังดูสวยและไม่มีอาการอิดโรยเลยแม้แต่นิดเดียว มีคนแสดงความคิดเห็นว่า เธอเป็นคนที่มีพรสวรรค์ แต่กลับทำลายโอกาสของตัวเอง อะไรคือเหตุผลที่ทำให้เธอได้รับคำชมเชยเช่นนั้น แล้วอะไรที่ทำให้เธอต้องเข้าสู่เส้นทางการใช้สารเสพติด วันนี้เราจะมาร่วมกันสำรวจชีวิตที่ไร้ขอบเขตของซาวาจิริ เอริกากันค่ะ เอริกาเกิดที่กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น เธอเป็นลูกครึ่ง โดยพ่อของเธอ ชื่อซาวาจิริ โยชิคัตสึ เป็นชาวญี่ปุ่น ส่วนแม่ของเธอ ลีลา เป็นชาวแอลจีเรียที่เติบโตในฝรั่งเศส นอกจากนี้ เธอยังมีพี่ชายอีกสองคน ครอบครัวของเธอมีฐานะร่ำรวย พ่อของเธอเป็นเจ้าของม้าแข่ง และมีม้าชื่อดังถึง สิบหก ตัว ส่วนแม่ของเธอเปิดร้านอาหารเมดิเตอร์เรเนียน ชื่อว่า Lila's Table ที่นิชิโอกิคุโบะในโตเกียว และพี่ชายคนโตของเธอก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อน เอริกาเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่เป็นอิสระ โดยเธอได้เรียนขี่ม้า เต้นรำ และเล่นเปียโนมาตั้งแต่เด็ก ทำให้ชีวิตของเธอเหมือนคุณหนูที่มีอิสระและสะดวกสบาย เอริกามีนิสัยใจสู้มาตั้งแต่เด็ก สิ่งที่เธอเกลียดที่สุดคือการถูกบอกว่าผู้หญิงควรสุภาพเรียบร้อย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ขณะที่เธอเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เอริกาได้รับคัดเลือก จากนิตยสารสำหรับเด็กผู้หญิงชื่อริบบอน ให้เริ่มต้นอาชีพนางแบบอย่างเป็นทางการ โดยในช่วงแรก เธอรับงานเป็นนางแบบในหน้าสำหรับการจับรางวัลเล็กๆ แต่ไม่นานนัก เธอก็ได้รับการคัดเลือกจากนิตยสารแฟชั่นวัยรุ่น นิโคล่า ให้เป็นนางแบบเสื้อผ้าแบบประจำ ในปี สองพันหนึ่ง เอริกาเห็นประกาศรับสมัครงานของบริษัทบันเทิงญี่ปุ่น Stardust Promotion จากนิตยสาร เธอจึงรีบส่งใบสมัครไปทันที โดยตอนนั้น เธออยากเข้าวงการบันเทิงเพียงเพราะอยากเจอไอดอลของเธอ นามิเอะ อามุโระ ซึ่งเธอเคยบอกว่า อัลบั้มแรกที่เธอซื้อในชีวิต ก็คือ Chase the Chance ของนามิเอะ อามุโระ ตอนนั้นเอริกาไม่มีรูปถ่ายติดบัตร เธอจึงใช้สติกเกอร์รูปหน้าตัวเองส่งสมัครไปอย่างลวกๆ แต่กลับคาดไม่ถึงว่าจะได้รับเลือกทันที และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นในวงการบันเทิงของเธอ จนถึงตอนนี้ชีวิตของเอริกะดูเหมือนจะราบรื่นไปทุกอย่าง แต่ในช่วงเวลาสั้นๆ ตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมต้น เธอกลับต้องเผชิญกับเหตุการณ์สำคัญในชีวิต เมื่ออายุได้เก้าขวบ พ่อของเธอซึ่งเป็นเสาหลักทางการเงินของครอบครัว ได้หายตัวไปอย่างกระทันหัน และจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ตอนนั้นเป็นช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เป็นช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกของญี่ปุ่น หลายคนคาดเดาว่าอาจเป็นเพราะธุรกิจของพ่อล้มเหลว หรืออาจจะเป็นเพราะต้องรับภาระหนี้สินก้อนโต จึงต้องหนีหายไป การหายตัวไปของพ่อทำให้ชีวิตครอบครัวของเธอลำบากมากขึ้น และภาระในการเลี้ยงดูลูกทั้งสามคนก็ตกเป็นของแม่เธอ ลีลาอย่างหนัก เพื่อนบ้านบอกว่า แม่ของเธอเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้ามาก เมื่อเมาแล้วก็มักจะโมโหร้าย และทะเลาะกับคนอื่น จนเพื่อนบ้านเองก็ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเธอ เอริกาเป็นคนติดแม่มาก และเมื่อแม่ออกไปดื่มเหล้าในตอนกลางคืนแล้วไม่กลับบ้าน เอริกาก็มักจะออกตามหาแม่ พร้อมกับถามไปด้วยว่าแม่อยู่ที่ไหน เมื่อเอริกาอายุ สิบห้า ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม พ่อของเธอซาวาจิริ โยชิคัตสึ ซึ่งหายตัวไปนานแล้ว ก็กลับมาที่บ้านกระทันหัน แต่ครอบครัวยังไม่ทันได้ดีใจนานนัก ในปีเดียวกันนั้น พ่อของเธอก็เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็ง การกลับมาครั้งนี้อาจเป็นเพราะพ่อของเธอรู้ตัว ว่ากำลังจะจากโลกนี้ไป และต้องการพบครอบครัวเป็นครั้งสุดท้าย แต่โศกนาฏกรรมยังไม่จบเพียงเท่านี้ หนึ่งปีหลังจากนั้น ขณะที่เอริกาเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ พี่ชายคนรองของเธอ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์และเสียชีวิตไปอีกคน ต่อมาในปี สองพันห้า หลังจากเอริกาแสดงละครเรื่อง บันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร มีการสัมภาษณ์ครั้งหนึ่งที่ผู้สื่อข่าวถามเธอว่า เคยร้องไห้มากจนถึงหนึ่งลิตรเหมือนในละครหรือไม่ เอริกาตอบว่า ตอนที่พี่ชายเสียชีวิตในช่วงที่เธอเรียนมัธยมปลาย เธอร้องไห้จนไม่คิดว่า คนเราจะสามารถร้องไห้ได้มากขนาดนี้ สามารถจินตนาการได้ว่า การเสียชีวิตของสามีและลูกชายอย่างต่อเนื่องนั้น ส่งผลกระทบอย่างหนักต่อแม่ของเอริกา ลีลา ปัญหาการติดเหล้าของลีลาแย่ลงเรื่อยๆ เธอมักจะทะเลาะกับคนอื่นในร้านอาหารของตัวเอง จนในที่สุดก็ต้องปิดกิจการลงในปี สองพันเจ็ด บางทีอาจเป็นเพราะผลกระทบจากเหตุการณ์เหล่านี้ ทำให้ช่วงมัธยมต้นของเอริกาค่อนข้างจะไม่อยู่ในกรอบนัก เธอเคยทำลายห้องน้ำของโรงเรียน จุดพลุในโรงเรียน และถ้าเจอใครที่ไม่ชอบ เธอก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเผชิญหน้ากับคนเหล่านั้นพร้อมกับเพื่อนๆ แถมยังมีข่าวลืออีกว่า เอริกาเคยคบกับมัตสึดะโชตะ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนตอนเรียนมัธยมต้น มัตสึดะโชตะเป็นลูกชายของนักแสดงชื่อดัง มัตสึดะยูสะ และอายุใกล้เคียงกับเอริกา ซึ่งปัจจุบันเขาก็เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเช่นกัน เล่ากันว่า ตอนที่เอริกะมีปัญหากับใครในช่วงมัธยมปลาย เธอจะเรียกมาสึดะโชตะ และพรรคพวกของเขามาช่วยแก้แค้นให้เธอด้วย เมื่อเข้าเรียนมัธยมปลาย เอริกะโดดเด่นมากจากหน้าตาที่สะสวย จนมีเพื่อนไม่มากนัก ทำให้เธอมักจะอยู่คนเดียวในโรงเรียน หลังเลิกเรียนเธอจะไปเที่ยวที่ย่านชิบูย่าจนดึกดื่น และหลายครั้งต้องมีคนในครอบครัวมารับกลับบ้าน ในช่วงวัยเด็กที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย และการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่วัยรุ่นนี้เอง เอริกาก็ได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการวางรากฐานสำหรับชีวิตของเธอในอนาคตก็เป็นได้ ในปี สองพันสาม เอริกาวัย สิบเจ็ด ปี ได้แสดงในละครเรื่อง Hot Man เป็นครั้งแรก โดยเธอรับบทเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่แอบชอบน้องชายของตัวเอก ในปี สองพันสี่ เธอได้แสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิต ชื่อพวกเราไม่มีปัญหา แต่ที่ทำให้เธอโด่งดังเป็นพลุแตกจริงๆ คือภาพยนตร์ในปี สองพันห้า เรื่อง Breakthrough ซึ่งเรื่องราวเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในเมืองโตเกียว โดยเอริกะรับบทเป็นหญิงสาวชาวเกาหลี ที่พระเอกตกหลุมรักตั้งแต่แรกเห็น การแสดงของเธอในภาพยนตร์เรื่องนี้ ได้รับคำชื่นชมอย่างล้นหลาม อีกทั้งภาพยนตร์เรื่องนี้ยังทำให้เธอคว้ารางวัลภาพยนตร์ และรางวัลนักแสดงหน้าใหม่มากมายอีกด้วย ผู้กำกับของเรื่อง อิซุสึ คาซุยุกิ ยังได้ชื่นชมเอริกะมาก โดยบอกว่าการแสดงของเธอนั้นเป็นพรสวรรค์ที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ในปีเดียวกันนั้น หนึ่งในผลงานที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดของเอริกะ และเป็นละครที่เธอรับบทนำเป็นครั้งแรก คือเรื่องบันทึกน้ำตาหนึ่งลิตร ก็ได้เริ่มออกอากาศ เธอรับบทเป็นนักเรียนมัธยมปลายชื่ออายะ ซึ่งป่วยเป็นโรคร้ายแรง แต่ยังคงใช้ชีวิตอย่างเข้มแข็ง ท่ามกลางการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนๆ ความดราม่าของเนื้อเรื่อง บวกกับการแสดงที่ละเอียดอ่อนและความสดใสของเอริกะ ทำให้ละครเรื่องนี้กลายเป็นระเบิดน้ำตายักษ์ และโด่งดังไปทั่วเอเชีย โดยตอนสุดท้ายของละครทำเรตติ้งได้สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าทึ่ง และยังทำให้เอริกะคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่จากหลายเวทีในวงการบันเทิงอีกครั้ง ด้วยหน้าตาที่สดใสบริสุทธิ์ และการแสดงที่น่าประทับใจ เอริกากลายเป็นรักแรกของคนทั้งประเทศอย่างไม่ต้องสงสัย ในตอนนั้น ภาพลักษณ์ของเธอในสายตาของสาธารณชนสามารถสรุปได้ว่า นักเรียนวัยรุ่นดีเด่น แฟนๆเรียกเธอด้วยความรักว่า เอริกาสมะ และเธอก็ยังไม่หยุดแค่นั้น แต่ยังคงก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในอาชีพการงานของเธอ ในปี สองพันหก เธอแสดงในภาพยนตร์เรื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขอรักเธอทุกวัน และร้องเพลงประกอบในชื่อเดียวกัน ซึ่งถือเป็นการเปิดตัวในฐานะนักร้องเป็นครั้งแรก ซิงเกิลนี้ครองอันดับหนึ่ง ในชาร์ตเพลงป๊อปออริคอนของญี่ปุ่นเป็นเวลา สอง สัปดาห์ติดต่อกัน และกลายเป็นเพลงแรกในประวัติศาสตร์ ที่ติดสามอันดับแรกนานถึง ห้า สัปดาห์ติดต่อกัน โดยมียอดขายสูงถึง สี่แสนแปดหมื่น แผ่น ต่อมาในปี สองพันเจ็ด เธอได้ออกซิงเกิลที่สอง ชื่อฟรี และครองอันดับหนึ่งในชาร์ตโอริคอนอีกครั้ง ทำให้เธอกลายเป็นนักร้องคนที่สองที่คว้าชัยชนะติดต่อกัน ต่อจากยาคุชิมารุ ฮิโรโกะ นักร้องชื่อดังในยุค แปดสิบ ในขณะที่อาชีพของเอริกากำลังรุ่งโรจน์ ในปี สองพันเจ็ด ก็เกิดเหตุการณ์ที่ยังคงเป็นที่ถกเถียงกันมาจนถึงปัจจุบัน และแทบจะผูกติดกับชื่อของเธอมาตลอด ในเดือนกันยายน ในงานแถลงข่าวโปรโมทภาพยนตร์เรื่องใหม่ ที่เอริกาแสดงนำ เรื่อง Cross Note เอริกายืนบนเวทีด้วยท่ากอดอกตลอดเวลา พร้อมกับแสดงสีหน้าเย็นชา เมื่อพิธีกรถามถึงฉากที่เธอประทับใจ เธอกลับตอบกลับอย่างไม่ใส่ใจว่า ไม่มีอะไรที่ประทับใจ และเมื่อพิธีกรพูดถึงเรื่องขนมที่เธออบไปแจกที่กองถ่าย ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ารักมาก เธอกลับตอบสั้นๆว่าก็ไม่มีอะไร ภาพลักษณ์ของเอริกาในสายตาของคนญี่ปุ่นที่ผ่านมา คือนักเรียนดีเด่นที่สดใสบริสุทธิ์ แต่การเปลี่ยนท่าทีและภาพลักษณ์ของเธออย่างสิ้นเชิงในงานแถลงข่าวครั้งนี้ ทำให้คะแนนนิยมในหมู่คนทั่วไปของเธอดิ่งลงเหว เหตุการณ์นี้ถูกเรียกว่า เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไร และมักถูกกล่าวถึงในรายการวาไรตี้ต่างๆอยู่บ่อยครั้ง เอริกาโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากเหตุการณ์นี้ และยังแบ่งกลุ่มผู้สนับสนุนออกเธอออกเป็นสองฝ่าย บางคนโกรธและตำหนิการกระทำของเธอ ในขณะที่บางคนก็คิดว่า ถ้าเป็นเอริกาสมะ ทำแบบนี้ก็ยอมรับได้ ไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์นั้น เอริกาได้ออกมาขอโทษในรายการหนึ่ง โดยระหว่างการให้สัมภาษณ์เธอร้องไห้อย่างหนัก พร้อมทั้งกล่าวขอโทษและพูดว่า การกระทำในวันนั้นได้ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างของเธอไป โดยสิบกว่าปีต่อมา ในปี สองพันสิบเก้า เมื่อเธอได้ย้อนกลับมาพูดถึงเหตุการณ์นี้อีกครั้งในรายการหนึ่ง เธอกล่าวว่า ในตอนนั้นที่เธออายุ ยี่สิบ กว่าๆนั้น เธอทำงานหนักมากจนถึงขีดสุด และในใจของเธอเอง ก็มีภาพลักษณ์ของซาวาจิริเอริกาที่สมบูรณ์แบบ เธอต้องพยายามสร้างภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้นขึ้นมา จนสุดท้าย มันกลับทำให้ตัวเธอพังทลายลง หลังจากเหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรยังไม่ซา สองปีต่อมา ในช่วงต้นปี สองพันเก้า เอริกาในวัย ยี่สิบสาม ปี ได้ประกาศแต่งงานกับซึโยชิ ทาคาชิโร่ ผู้ชายที่อายุมากกว่าเธอถึง ยี่สิบสอง ปี ซึโยชิ ทาคาชิโร่ เป็นนักเขียน ผู้สร้างภาพยนตร์ ผู้ผลิตโฆษณาและช่างภาพ ซึ่งทำงานอย่างโดดเด่นในหลายๆด้าน และตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปี เขายังทำงานเป็นดีเจสมัครเล่นด้วย มีการประเมินว่ารายได้ต่อปีจากการเขียนนิตยสารออนไลน์เพียงอย่างเดียวของเขา ก็มีมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านเยน หรือประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทแล้ว จึงเรียกได้ว่าเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมาก แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้น ความต่างของอายุที่มากเกินไป ก็ทำให้ประชาชนชาวญี่ปุ่นรู้สึกตกใจ และเกิดการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแต่งงานครั้งนี้กันอย่างมากมายในช่วงเวลานั้น โดยทั้งสองคนได้พบกันในคลับ ที่ซึโยชิ ทาคาชิโร่ทำงานเป็นดีเจ หลังจากคบหากันได้สามปี ทั้งคู่ก็ตัดสินใจแต่งงานกัน งานแต่งของพวกเขาจัดขึ้นที่ศาลเจ้าเมจิในกรุงโตเกียว และจากนั้นก็มีการจัดงานเลี้ยงอีกครั้งที่ฮาวาย ลุคเจ้าสาวของเอริกาในวันนั้น สวมเครื่องประดับผมดอกลิลลี่ และชุดกิโมโนปักลายนกกระเรียนขาว สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้คนเป็นอย่างมาก และกลายเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างแพร่หลาย เธอถ่ายทอดความงามของเจ้าสาว ในงานแต่งแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในชุดแต่งงานชิโรมุคุ ซึ่งเป็นชุดกิโมโนสีขาวบริสุทธิ์ทั้งภายในและภายนอก จนถึงทุกวันนี้ยังมีผู้หญิงญี่ปุ่นจำนวนมากที่ยกให้ลุคของเธอในวันนั้น เป็นต้นแบบของชุดเจ้าสาวในฝันของพวกเธอ ในเดือนกันยายนของปีเดียวกัน เอริกาได้ยกเลิกสัญญากับบริษัทต้นสังกัด Stardust Promotion โดยไม่ทราบสาเหตุ และประกาศหยุดพักงานในวงการบันเทิง จนถึงฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบ แต่ทางบริษัทให้เหตุผลว่า เธอทำผิดสัญญาร้ายแรง ในเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ หลังจากย้ายไปอยู่ที่สเปนกับสามี เอริกาก็ประกาศเปิดบริษัทส่วนตัว ซึ่งชื่อในภาษาสเปนแปลว่ามนุษย์ต่างดาว และกลับมาทำงานในวงการบันเทิงอีกครั้ง สำหรับการแต่งงานครั้งนี้ ในปี สองพันยี่สิบสาม ได้มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตออกมาเปิดเผยเรื่องราวแปลกๆ เกี่ยวกับสัญญาก่อนแต่งงานของทั้งคู่ โดยเนื้อหาของสัญญาระบุว่า หากฝ่ายชายไปเดทกับผู้หญิงคนอื่น จะต้องจ่ายค่าปรับ สิบ ล้านเยน หรือประมาณ สองจุดสาม ล้านบาท สามีสามารถมีความสัมพันธ์ทางเพศต่อเดือนกับเอริกาได้ไม่เกิน ห้า ครั้ง และในกรณีที่หย่าร้าง ฝ่ายชายจะต้องมอบทรัพย์สิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเอริกา อย่างไรก็ตาม เพียงแค่หนึ่งเดือนต่อมา ในเดือนเมษายนปี สองพันสิบ เอริกาซึ่งแต่งงานกับซิโยชิ ทาคาชิโร่มาได้หนึ่งปี ก็ได้ประกาศขอหย่าอยู่ฝ่ายเดียว โดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า และเตรียมเอกสารการหย่าพร้อมแล้ว มีคนใกล้ชิดเปิดเผยว่า ทั้งสองคนได้แยกกันอยู่มานานแล้ว ปัจจุบันเอริกาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่โตเกียวเพียงลำพัง เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้สื่อต่างๆ และประชาชนทั่วไปตกใจเท่านั้น แม้แต่ตัวซิโยชิ ทาคาชิโร่ที่เป็นสามีเองก็ประหลาดใจมาก เขาบอกว่าข่าวนี้เป็นเหมือนฟ้าผ่ากลางวันแสกๆ เพราะตอนที่พวกเขาคุยกันเป็นการส่วนตัว เอริกาไม่เคยพูดถึงเรื่องหย่าเลย เขาเองก็ได้รู้เรื่องนี้จากข่าวเช่นกัน และเมื่อพยายามโทรหาเอริกาก็ไม่มีใครรับสาย ซิโยชิ ทาคาชิโร่กล่าวว่าหลังแต่งงาน ค่าเช่า ค่าเดินทาง ค่าโทรศัพท์ และค่าใช้จ่ายอื่นๆ เขาเป็นคนจ่ายทั้งหมด รายได้ของเขามากพอที่จะเลี้ยงดูทั้งสองคนได้ ดังนั้นเหตุผลในการหย่าจึงไม่ใช่ปัญหาเรื่องเงิน แม้ตัวเขาเองจะไม่รู้เหตุผล แต่ทั้งคู่ก็ได้ยื่นเรื่องหย่าในปี สองพันสิบ และหย่าร้างกันอย่างเป็นทางการในปี สองพันสิบสาม โดยในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม หลังจากการหย่าสิ้นสุดลง เอริกาได้ออกมาแถลงข่าวด้วยรอยยิ้ม พร้อมขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนเธอในช่วงที่ผ่านมา และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับชีวิตแต่งงาน เธอตอบว่าทุกอย่างเป็นบททดสอบของชีวิต เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้ความนิยมของเอริกาตกลงถึงจุดต่ำสุด โดยระหว่างปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบห้า เธอติดโผการเป็นนักแสดงหญิงที่คนเกลียดที่สุด จากการโหวตของผู้อ่านนิตยสารชูคังบุงชุนถึง สาม ปี แต่ไม่นานหลังจากนั้น เธอก็กลับมาพลิกสถานการณ์ได้อย่างสวยงาม หลังจากประกาศหย่าในปี สองพันสิบเอ็ด เอริกาก็กลับมาที่ญี่ปุ่น และได้เซ็นสัญญากับบริษัทจัดการนักแสดง ชื่อ Avex Management ต่อมาในปี สองพันสิบสอง เธอได้แสดงในภาพยนตร์เรื่อง Helter Skelter ซึ่งเป็นผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในรอบ ห้า ปีของเธอ ในภาพยนตร์เรื่องนี้ เอริการับบทเป็นริริโกะ นางแบบที่ทำศัลยกรรมตั้งแต่หัวจรดเท้า ภาพยนตร์เรื่องนี้มีฉากที่ท้าทาย และใช้สไตล์ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ทำให้ผู้ชมรู้สึกตื่นตะลึง และเอริกาก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมากจากการแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้ จนคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม จาก Japan Academy Prize หลังจากนั้น เธอยังได้รับบทเป็นผู้หญิงในวงการบริการทางเพศ และบทบาทที่มีลักษณะตัวร้ายอีกหลายเรื่อง นับว่าเป็นการเปิดเส้นทางใหม่ในการแสดง ที่แตกต่างจากนักแสดงหญิงที่ดูสดใสในวัยเดียวกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้เธอกลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งอย่างเต็มตัว ภาพลักษณ์ของตัวร้ายนี้ไม่ได้ปรากฏแค่ในผลงานทางการแสดงเท่านั้น แต่ยังถูกนำมาใช้ในงานแถลงข่าวเกี่ยวกับโฆษณาอีกด้วย ในงานแถลงข่าวเรื่องตำนานนางร้าย เอริกาสวมชุดที่เหมือนกับตัวร้ายในโฆษณา และยังพูดบทพูดจากในโฆษณาให้ฟังสดๆด้วย เธอยังถามนักข่าวที่มาร่วมงานว่า ชอบเธอในเวอร์ชันนางฟ้า หรือนางร้ายมากกว่ากัน เมื่อได้รับคำตอบว่านางร้าย เธอก็แสดงความดีใจและบอกว่า การพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองมันเหนื่อย สู้เป็นตัวเองแล้วถูกเกลียดจึงจะสบายกว่า ไม่รู้ว่าเพราะเธอมีวุฒิภาวะที่โตขึ้น หรือเพราะภาพลักษณ์แบบนี้เข้ากับตัวตนที่แท้จริงของเธอมากกว่า แต่ในช่วงเวลานี้ เอริกะไม่ได้ก่อเรื่องที่ทำให้สังคมต้องตกใจอีก ในปี สองพันสิบสี่ เอริการับบทนำในละครเรื่อง First Class ถึงแม้ว่าจะออกอากาศในช่วงดึก แต่ก็ยังสามารถทำเรตติ้งได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นที่ฮือฮามาก หลังจากละครจบเพียง สาม เดือนก็มีการสร้างภาคต่อออกมา กลายเป็นละครที่มีการสร้างภาคต่อเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของช่องฟูจิทีวี ต่อมาในปี สองพันสิบหก เธอได้แสดงนำในละครย้อนยุค หรือละครประวัติศาสตร์เป็นครั้งแรก ในเรื่องโอโอกุ และในปีเดียวกันนั้น เธอยังได้แสดงในละครพิเศษ The Blind Teacher ซึ่งทำเรตติ้งเฉลี่ยได้ถึง ยี่สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นสถิติที่น่าประทับใจมาก ต่อมาในปี สองพันสิบเก้า เอริกาได้ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดในอาชีพการแสดงของเธออีกครั้ง เมื่อเธอได้รับเลือกให้แสดงบทโนฮิเมะ ในละครไทกะของ เอ็น เอช เค ประจำปี สองพันยี่สิบ ละครไทกะเป็นละครประวัติศาสตร์ที่ออกอากาศทางช่อง เอ็น เอช เค ของญี่ปุ่น มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม โดยส่วนมากจะอิงเรื่องราวจากชีวิตจริงของบุคคลในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่น สำหรับเอริกาแล้ว ละครไทกะมีความหมายมากกับเธอ เพราะเธอเคยบอกว่า หนึ่งในความฝันตั้งแต่เริ่มเข้าวงการของเธอคือการได้แสดงในละครไทกะ โดยการแสดงของเธอได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และผลงานที่เธอแสดงก็ทำเรตติ้งได้ดีอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้รับบทในละครที่เธอใฝ่ฝันมาตลอด เอริกาควรจะได้กลับมาสู่จุดสูงสุดในอาชีพของเธออีกครั้ง แต่ก่อนที่เธอจะได้แสดงในละครไทกะนี้ เธอกลับถูกเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวครั้งใหญ่ที่สุด นับตั้งแต่เริ่มเข้าวงการมา ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบเก้า เอริกาถูกตำรวจจับกุมในข้อหาเกี่ยวกับยาเสพติด ตำรวจเริ่มต้นจากการตรวจสอบเจ้าของคลับที่ทำการค้ายาเสพติดอย่างผิดกฎหมาย และตามรายชื่อของลูกค้าประจำในคลับ จนพบว่าเอริกาเป็นหนึ่งในนั้น ในวันที่ตำรวจบุกเข้าตรวจค้นที่พักของเอริกา พวกเขาพบแคปซูลที่มีส่วนผสมของ เอ็ม ดี เอ็ม เอ ในกล่องเครื่องประดับ โดย เอ็ม ดี เอ็ม เอ เป็นสารสังเคราะห์ที่เป็นส่วนประกอบของยาเสพติด เมื่อถูกตำรวจสอบสวน เอริกายอมรับว่าเธอเริ่มใช้ยาเสพติดมาตั้งแต่ สิบ ปีก่อน นอกจาก เอ็ม ดี เอ็ม เอ แล้ว เธอยังเคยลองใช้ยาชนิดอื่นๆด้วย เธอสารภาพว่าทุกครั้งที่มีคนดังถูกจับในข้อหาใช้ยาเสพติด เธอเองก็รู้สึกกังวล แต่เธอก็ไม่สามารถเลิกได้ และบอกว่านี่คือวิถีชีวิตของเธอ ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนที่เอริกาจะหย่ากับอดีตสามี ซิโยชิ ทาคาชิโร่ เธอถูกสงสัยว่ามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับชายชาวสเปนคนหนึ่ง ชายคนนี้ทำงานเกี่ยวกับการเพาะปลูกพืชชนิดพิเศษ แม้ว่าในสเปนจะมีกฎหมายห้ามซื้อขายพืชชนิดนี้ แต่การครอบครองและใช้ในปริมาณเล็กน้อยยังได้รับอนุญาต ดังนั้นการเพาะปลูกพืชดังกล่าวจึงไม่ถือว่าผิดกฎหมาย ในภาพถ่ายที่ชายคนนี้โพสต์ลง เฟซบุ๊ก พบว่ามีเครื่องมือสำหรับใช้ยาเสพติดวางอยู่ที่เท้าของทั้งคู่ด้วย ภายหลังมีการยืนยันว่าในปี สองพันเก้า ที่เอริกาถูกยกเลิกสัญญากับ Stardust Promotion และพักงานไปพักหนึ่ง ก็เนื่องจากผลตรวจสารเสพติดของเธอเป็นบวก เพียงแต่ในเวลานั้นยังไม่มีหลักฐานชัดเจนเพียงพอว่าเธอครอบครองยาเสพติด อดีตสามีของเอริกา ซึโยชิ ทาคาชิโร่ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในภายหลังว่า ก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกัน เอริกาก็ได้เริ่มใช้ยาเสพติดแล้ว โดยหลังแต่งงาน เอริกาได้เลิกใช้ยาเสพติดอย่างเด็ดขาดอยู่ช่วงหนึ่ง เนื่องจากเขาคัดค้านอย่างหนัก แต่ต่อมาเธอก็กลับไปใช้ยาอีกครั้ง แม้ว่าซึโยชิ ทาคาชิโร่จะพยายามห้ามปรามอย่างเต็มที่แล้วก็ตาม นอกจากนี้เขายังบอกว่า ไม่ทราบเรื่องที่เอริกานอกใจเขาไปคบกับชายชาวสเปน เขาคิดว่าทั้งสองคนเป็นเพียงเพื่อนกันเท่านั้น ในปี สองพันสิบเก้า ก่อนที่เอริกาจะถูกจับไม่นาน ภาพยนตร์เรื่อง No Longer Human ซึ่งเธอร่วมแสดงกับโอกิริชุน และผู้กำกับนินากาวะมิกะ จากเรื่อง Helter Skelter เพิ่งจะออกฉาย ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากนวนิยายในชื่อเดียวกัน ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของนักเขียนชาวญี่ปุ่นชื่อดัง ดาไซโอซามุ โดยในช่วงโปรโมทภาพยนตร์ เอริกะ โอกุริชุน และผู้กำกับนินากาวะมิกะ ได้ปรากฏตัวร่วมกันในรายการ โบคุระโนจิได เพื่อโปรโมทภาพยนตร์ โดยในรายการนี้ ทั้งสามคนได้แบ่งปันเรื่องราวสนุกๆระหว่างการถ่ายทำ และประสบการณ์ในการเป็นนักแสดง ในช่วงครึ่งหลังของรายการ โอกุริชุนพูดถึงการที่ เพราะอินกับบทบาทมากเกินไป จนแยกไม่ออกระหว่างความจริงกับเรื่องราวในภาพยนตร์ ส่งผลให้เกิดความกดดันทางจิตใจต่อเหล่านักแสดง เขากล่าวว่า มนุษย์ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิด และมักจะหาสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่งทางใจ โอกุริชุนยังพูดถึงเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง โดยกล่าวว่า มีบางคนที่อาจพึ่งพายาเสพติด เช่นฮีทเลเจอร์ ที่เสียชีวิตจากการเสพยาเกินขนาดหลังจากแสดงบทโจ๊กเกอร์
だって現実がどこかってきっと分かんなくなっちゃうんだもん。
まあそれが恋愛、恋愛だったりとか、いろんなでやっぱ人って絶対何かに依存してるわけだから。
でもそれで一番重要なことは何かというとさ、
うん。
僕らは人を殺したことはないけれども人を殺す役をやらなければいけないっていうのが最終的な
うん。
一番究極で悩まなければいけない部分だと思うんだよね。
うん。
うん、となると他のそういうことだって、じゃあドラッグの役だからドラッグやりますとか、そういうことじゃないよねと。
うん。
ということはいろんな想像力で補いましょうっていうのが一番重要なところになっていくよねっていう。
โดยขณะพูดถึงเรื่องยาเสพติดนั้น โอกุริชุนมักจะเหลือบมองไปทางเอริกาอยู่บ่อยครั้ง เมื่อย้อนกลับไปดูรายการหลังทุกอย่างถูกเปิดเผย ทำให้หลายคนอดคิดไม่ได้ วันนี้อาจเป็นคำเตือนที่โอกุริชุนพยายามส่งถึงเอริกาอย่างดีที่สุดแล้ว หลังจากเอริกาถูกจับกุมในข้อหาครอบครองยาเสพติด บทบาทโนฮิเมะที่เธอจะได้แสดงในละครไทกะ ก็ถูกเปลี่ยนตัวนักแสดงทันที ในปี สองพันยี่สิบ คดีของเอริกาได้เข้าสู่การพิจารณาคดีอย่างเป็นทางการ โดยเธอให้การรับสารภาพในทุกข้อกล่าวหา และศาลตัดสินจำคุกเธอเป็นเวลา หนึ่งปีหกเดือน แต่ให้รอลงอาญา สาม ปี ทำให้เธอยังไม่ต้องรับโทษในเรือนจำ ในระหว่างการพิจารณาคดี เอริกาได้กล่าวว่า เธอไม่คิดจะกลับมาเป็นนักแสดงอีกแล้ว หลังจากเหตุการณ์นั้น เอริกาก็หายไปจากสายตาของสาธารณชนอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้คิดที่จะหายไปจากวงการบันเทิงเลย ตามที่มีแหล่งข่าวเปิดเผยว่า หลังจากถูกจับกุม เอริกาต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินมากกว่า สองพัน ล้านเยน หรือประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท ดังนั้นเพื่อที่จะจ่ายค่าชดเชยนี้ เธอต้องหาวิธีที่จะกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้ง แต่เนื่องจากปัญหาเรื่องยาเสพติด จึงไม่มีสปอนเซอร์คนไหนกล้าจ้างเธอ ทำให้การแสดงภาพยนตร์หรือละคร น่าจะเป็นไปได้ยาก ทีมงานของเอริกาจึงคิดวิธีให้เธอกลับมาในฐานะนักร้อง เนื่องจากความสามารถในการร้องเพลงและแต่งเพลงของเธอ ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง และในอดีต อัลบั้มที่เธอออกมาก็ประสบความสำเร็จดี แต่ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลใด แผนนี้จึงไม่ได้ถูกนำมาใช้ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอให้เอริกาไปเริ่มต้นอาชีพนักแสดงในประเทศจีน แต่ก็ถูกปฏิเสธไปเพราะมีโอกาสสำเร็จต่ำ ในปี สองพันสิบสาม มีข่าวลือว่าเอริกาจะรับบทนำในซีรีส์เกาหลีที่ผลิตโดย Netflix โดยเธอจะรับบทเป็นผู้ให้บริการทางเพศระดับสูง ที่ต้องทำภารกิจสายลับ เพื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ถูกเกาหลีเหนือจับเป็นตัวประกัน ซึ่งข่าวนี้ดูเหมือนจะยืนยันข่าวลือที่ว่า เอริกาได้เรียนภาษาเกาหลีอย่างหนักในช่วงที่เธออยู่ในระหว่างการคุมประพฤติ ซีรีส์เรื่องนี้มีกำหนดออกอากาศในเมษายนปีนี้ แต่ก็เกิดปัญหาไม่คาดฝันขึ้น ในเดือนมีนาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม นักแสดงชายชาวญี่ปุ่น นากายามะเคนโตะ ถูกจับในข้อหาครอบครอง เอ็ม ดี เอ็ม เอ แม้เขาจะไม่ได้ถูกดำเนินคดี แต่เหตุการณ์นี้ก็ส่งผลกระทบต่อการกลับมาของเอริกาอีกครั้ง แม้การกลับมาผ่าน Netflix จะไม่มีความหวังแล้ว แต่เอริกาก็เริ่มปรากฏตัวในสื่อสาธารณะบ่อยขึ้น ผู้คนมักจะเห็นเธอในโพสต์บนโซเชียลมีเดียของคนอื่น เช่นในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่เอริกาอายุ สามสิบเจ็ด ปี เธอได้ปรากฏตัวในงานเลี้ยงวันเกิดของมาซาโตะ มาสึอุระ ประธานบริษัท Airwax Management ซึ่งทุกครั้งที่เธอปรากฏตัว ก็ทำให้เกิดกระแสชื่นชมในรูปลักษณ์ และสภาพจิตใจของเธอ โดยการปรากฏตัวอย่างสม่ำเสมอเช่นนี้ ดูเหมือนจะบ่งบอกว่าเอริกาไม่เคยละทิ้งความตั้งใจที่จะกลับมาในวงการบันเทิงอีกครั้ง และแล้วในเดือนกุมภาพันธ์ปีนี้ เอริกาก็ได้กลับมาแสดงอีกครั้ง หลังจากห่างหายจากวงการไปถึง สี่ ปี โดยเธอรับบทนำในละครเวทีเรื่อง รถรางคันนั้นชื่อปรารถนา ซึ่งในเรื่องนี้ เอริการับบทเป็นหญิงม่าย แม้เธอจะผ่านพ้นเรื่องราวดราม่ามามากมาย และเป็นการแสดงละครเวทีครั้งแรก แต่การแสดงของเอริกาก็ได้รับการยอมรับอย่างท่วมท้นอีกครั้ง ตั๋วละครเวทีขายหมดเกลี้ยงทันทีหลังจากเปิดขาย และในช่อง YouTube ที่ลงตัวอย่างละครเรื่องนี้ คอมเมนต์เกือบทั้งหมด ก็เต็มไปด้วยคำชื่นชมในตัวเธอ ทุกวันนี้เมื่อพูดถึงเอริกา หลายคนมักแสดงความเสียดาย และวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของเธอ แต่ก็จะวกกลับมาพูดถึงความงาม และความสามารถทางการแสดงที่โดดเด่นของเธออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อมองย้อนกลับไป ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ไม่ยอมแพ้ตั้งแต่เด็ก หรือความเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่ในช่วงหลังของอาชีพ เอริกาไม่เคยเป็นนักเรียนดีเด่นผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์ แบบที่เธอโด่งดังในช่วงแรกของการเดบิวต์ ตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นคนดื้อรั้น ท้าทาย และใช้ชีวิตตามใจตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการนอกใจหรือใช้ยาเสพติด เธอได้ท้าทายขีดจำกัดของสังคมครั้งแล้วครั้งเล่า แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ แม้จะเป็นเช่นนั้น ผู้คนก็มักจะกลับมาชื่นชอบเธออีกครั้งได้ พวกเขายังคงหลงใหลในความงามของเธอ และทึ่งในพรสวรรค์ทางการแสดงที่ไม่เหมือนใครของเธอ สิ่งเหล่านี้คือพรจากสวรรค์หรือคำสาปสำหรับเอริกากันแน่ แล้วทุกคนล่ะคะ คิดยังไงกับซาวาจิริเอริกา เชิญร่วมพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีค่ะ